บทที่ เจ็ด ความรู้สึกเป็นเจ้าของกับราคาอันสูงลิบ ทำไมเราถึงตีค่าสิ่งที่เราครอบครองสูงเกินไป จากหนังสือพฤติกรรมพยากรณ์ ผู้เขียน แดน อาราลี ผู้แปล ภูลลาภอุทัยเลิศอรุณ สรุปเรื่องราวจากการอ่าน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่มีสนามบาสเกตบอลในร่มทั้งเล็กทั้งเก่า ไม่มีที่นั่งพอสำหรับแฟนๆ ทุกคนที่อยากเข้าไปชมการแข่งขัน โดยเฉพาะการแข่งขันนัดสำคัญๆ อย่างเช่นการชิงแชมป์ระดับประเทศ แฟนๆ ต้องมานอนกางเต็นท์เป็นเวลานานเพื่อได้รับสิทธิพิเศษ แต่พอผลการจับสลากออกมา บางคนจะได้เป็นเจ้าของบัตรในขณะที่บางคนต้องผิดหวังกลับไป คำถามคือนักศึกษาที่ชนะการจับสลากที่ได้เป็นเจ้าของบัตรจะตีมูลค่าบัตรเหล่านั้นสูงกว่านักศึกษาที่ไม่ได้บัตรไหม ผู้เขียนแฝงตัวเป็นคนขายบัตรผี หารายชื่อนักศึกษาที่ได้บัตรจากการจับสลากและที่ไม่ได้บัตรมา แล้วก็เริ่มโทรหาคนเหล่านั้นทันที ที่น่าแปลกใจจริงๆก็คือในบรรดาสายทั้งหมดที่โทรไปไม่มีใครสักคนที่ยินดีขายบัตรตามราคาที่คนอื่นยินดีจ่าย ซึ่งราคาเสนอขายโดยเฉลี่ยราว สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ มากกว่าราคาเสนอซื้อโดยเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ถึง สิบสี่ เท่า เวลาเราได้เป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่าง เราจะตีมูลค่าของมันสูงกว่าคนอื่นเสมอ อย่างโบราณว่าไว้ เพดานของคนคนหนึ่งก็ ก็คือพื้นของคนอีกคนหนึ่ง เวลาที่คุณเป็นเจ้าของคุณก็จะอยู่ที่เพดาน แต่เวลาที่คุณเป็นคนซื้อคุณก็จะอยู่ที่พื้น คนซื้อจะพิจารณาราคาที่เขายินดีจะจ่าย โดยกรองจากทางเลือกอื่นๆในการใช้เงิน ส่วนคนขายก็จะตั้งราคาสูงลิ่วตามสถานการณ์ที่หนังสือกล่าวไว้ข้างต้น แล้วทำไมคนเราถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ก็เพราะพฤติกรรมประหลาดๆอันไร้เหตุผลสามประการในธรรมชาติของมนุษย์เรานั่นเอง ความประหลาดประการแรกคือเรามักตกหลุมรักในสิ่งที่เราครอบครอง เช่น ถ้าเราต้องการขายรถคู่ใจที่ใช้มันมานาน ความทรงจำต่างๆที่ใช้รถนี้ก็จะผุดขึ้นมาในหัว ไปที่ไหน ไปกับใคร มีความสุขมากแค่ไหน ความประหลาดประการสองคือ เรามักจะพุ่งเป้าไปยังสิ่งที่เราอาจจะเสีย มากกว่าสิ่งที่เราได้มา เมื่อเราตั้งราคารถสุดที่รัก เราจะคิดถึงสิ่งที่เราเสียไป ความทรงจำที่มีต่อรถคันนั้น มากกว่าสิ่งที่เราจะได้มาจากการขายรถ ความประหลาดประการที่สามคือ เราทึกทักว่าคนอื่นจะมองการแลกเปลี่ยนในมุมเดียวกับเรา เราคาดว่าคนที่ซื้อรถของเรา เขาจะมีอารมณ์ ความรู้สึก ความทรงจำร่วมไปกับเรา ความรู้สึกเป็นเจ้าของยังมีสิ่งที่เรียกว่า ความพิสดารแฝงอยู่ ซึ่งนำความรู้สึกเป็นเจ้าของมาใช้ทางการตลาด เนื่องจากผู้ประกอบการเป็นผู้ตั้งราคาของ ทำอย่างไรล่ะ ที่จะทำให้ผู้บริโภคยอมใช้จ่าย คือการสร้างความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ มีด้วยกันสามประการ ประการที่หนึ่ง โฆษณา จะเห็นได้จากโฆษณาบ้านหรือคอนโดที่มักจะถ่ายทอดภาพคู่รัก หวานแหวว ภาพครอบครัวที่อบอุ่น ให้เรารู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆ สร้างให้ผู้บริโภคมีมุมมองเดียวกับเรา ประการที่สอง แจกสินค้าให้ทดลองใช้ฟรี จะเห็นได้จากการเสนอแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือต่างๆ ที่มักจะมีคำว่า ทดลองใช้ฟรี และพร้อมด้วยคำว่าไม่ถูกใจสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นปกติได้ แต่เมื่อลองใช้ก็จะรู้สึกเป็นเจ้าของ และเราก็จะสูญเสียมันไปไม่ได้ จนต้องยอมจ่ายซื้อมาใช้ในที่สุด ประการที่สาม ลูกค้านำชิ้นส่วนไปประกอบเอง ลองนึกถึงเวลาที่เราประกอบเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาเอง การค้นหาว่าชิ้นไหนจะต้องต่อกับชิ้นไหน น็อตตัวไหนต้องเข้าไปในรูไหน จะยิ่งทำให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก ความรู้สึกเป็นเจ้าของไม่ใช่เกิดกับสิ่งของเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมุมมองแนวคิดของเราด้วย เมื่อเรารู้สึกเป็นเจ้าของแนวคิดใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือกีฬา เราก็จะหลงรักมัน ประมาณว่าหลงแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยก็ว่าได้ และบ่อยครั้งที่เราจะประสบปัญหาในการปล่อยวางแนวคิดเหล่านั้น เนื่องจากเราไม่อาจจะทนรับการสูญเสียมันไปได้ และสิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คือ อุดมคติ เหลือแต่เพียงแนวคิดที่ไม่ยืดหยุ่นและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นเอง